เป็นหน้า F-150 ไปหน้ามัสแตงแม็กลายดอกไม้แตกใส่ของได้ด้วยนะคะนี่เลย สวัสดีค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะวันนี้นะคะโอก็จะมารีวิวชุดแต่งเท่ๆให้ลูกค้าทุกๆท่านชมอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะลูกค้าก็มารับที่โชว์รูมนะคะในรุ่น Ranger XL Plus Sport Cab นั่นเองค่ะตัวนี้เป็นแคปยกสูงนะคะราคาขายอยู่ที่ 692,000 บาทเท่านั้นเองนะคะรุ่นนี้จะมีเฉพาะเกียร์ manual นะคะแล้วก็แรงม้าอยู่ที่160แรงม้าเป็นเครื่องดีเซลนะคะอยู่ที่ 2.2 ลิตรนั่นเองอย่ารอช้าเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวโอพาไปชมนะคะว่าในชุดแต่งนะคะโอฟรีให้ลูกค้าเนี่ยแต่งอะไรไปบ้างค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะเห็นหน้าเท่ๆแบบนี้ไม่ใช่หน้าอื่นค่ะเป็นหน้า F-150 นั่นเองนะคะตัวนี้เลยหน้า F-150 ของโอนะคะโอก็จะแปลงด้านหน้าทั้งหมดเลยนะคะใส่เป็นตัวกระจังหน้าใหม่ให้นะคะกระจังหน้าตัวนี้ก็ทรงเดียวกับ Raptor เลยนะคะเป็นกระจังหน้า Raptor นั่นเองนะคะแต่ว่าเราเปลี่ยนแกนกลางค่ะเป็นตัวหนังสือ FORD ตัวหนังสือสีดำด้านขอบนะคะโอทำเป็นสีแดงให้กับลูกค้าค่ะก็คือดำตัดแดงนั่นเองนะคะในส่วนของไฟ LED ด้านบนนะคะโอก็แถมให้เลยนะคะเป็นไฟเต็ม3ช่องแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหน้าทั้งแถบนี้เลยค่ะเราจะทำเป็นสีตัวรถแล้วก็สีดำด้านนะคะแล้วก็ด้านล่างเห็นไหมคะแข้งของโอค่ะโอจัดเป็นสีแดงให้กับลูกค้าไปค่ะลูกค้า request เลยค่ะว่าอยากได้แข้งสีแดงนะคะโอก็เลยจัดให้เลยสีแดงลูกค้าสามารถแจ้งโอได้นะคะว่าอยากเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรนะคะในส่วนของแข้งเนาะแล้วก็ในส่วนของไฟซีนะคะก็ติดตัวรถไปอยู่แล้วนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะไฟตัดหมอกค่ะลืมไม่ได้เลยนะคะรุ่นนี้โอก็แถมฟรีไฟตัดหมอกไปให้เลยนะคะเห็นวิบวิบวับวับอย่างนี้นะคะแน่นอนค่ะด้านหน้าจะหล่อไม่ได้นะคะถ้าขาดไฟหน้ามัสแตงนะคะตัวนี้โอก็จัดชุดใหญ่ให้เลยค่ะไฟกระพริบแบบนี้เลยนะคะเป็นไฟหน้ามัสแตงค่ะมีไฟ daylight นะคะแล้วก็ครีบฉลามครีบมัสแตงนั่นเองค่ะ3ครีบแล้วก็มีวงแหวนโปรเจคเตอร์ด้านในนะคะที่สำคัญนะคะโอแถมฟรีตาแดงให้ด้วยค่ะลูกค้าก็อยากแต่งให้มันดูเป็นสีดำตัดแดงนั่นเองค่ะแล้วก็ในส่วนของชุดครอบนะคะโอก็ครอบให้เป็นสี ดำด้านค่ะ สกู๊ปกันบ้างค่ะ สกู๊ปนะคะก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตใหญ่ ๆ แบบนี้เลย แต่ว่าเราก็พิเศษหน่อยนะคะ เปลี่ยนจากแรดมาเป็นม้านั่นเอง ลูกค้าอยากได้ม้านะคะ ก็เลยจัดเป็นม้าแดงให้ลูกค้าไปเลยค่ะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สีดำด้านตัดกับสีดำเงา แล้วก็เพิ่มลูกเล่นให้ม้าเป็นสีม้าแดงนั่นเอง เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ซุ้มล้อนะคะจะเป็นเซตเดียวกับหน้า F-150 นั่นเองนะคะ จะขาดไม่ได้เลย ถ้าใส่หน้า F-150 จะมีซุ้มล้อมาด้วยอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นแบบมีหมุดหรือว่าไม่มีหมุด อันนี้ก็แจ้งโอได้นะคะ ตัวนี้เราก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด6นิ้วแบบสีดำด้านนั่นเองนะคะ แบบมีหมุดนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะด้านล่างนะคะ เราก็เลือกลูกค้าเลือกเป็นลายแม็กลายดอกไม้มานั่นเองนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ โอก็ใส่ยางเป็นยางแมสซิสให้ลูกค้านะคะ หน้ายางจะอยู่ที่ 265/70 R16 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 16 นั่นเอง และก็เห็นลายสติกเกอร์สวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าออกแบบลายเองด้วยค่ะ ใส่เป็นชื่อลูกค้าเองด้วยนะคะ ก็คือจารีตรงนี้เลยนะคะ เป็นสีแดงค่ะ อันนี้ลูกค้าก็แจ้งโอได้เช่นเดียวกันนะคะ ว่าอยากติดสติกเกอร์ที่เป็นชื่อลูกค้าเอง หรือว่าเป็นชื่อร้านค้าก็แจ้งได้นะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ4x4 อันนี้โอก็ติดเพิ่มให้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นขับ 2 ค่ะ ไม่ใช่ 4x4 เนาะนี่ก็ติดเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็อยากได้เป็น ford ขอบแดงแบบนี้ อันนี้ก็จัดให้เลยค่ะ อันนี้โอเน้นในเรื่องของลูกค้าอยากได้อะไรแจ้งได้เลยนะคะ โอจัดให้ได้หมดตามสเปค แล้วก็ด้านหลังค่ะ ก็ยังมีชื่อลูกค้าด้วยนะคะ เป็นคนอลันหันทรายเป็นสีเขียวมิ้นท์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวกล้องจะเสิร์ฟไปให้ดูนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดครอบค่ะ โอก็ใส่ครอบให้นะคะ ก็คือเป็นเบ้ารองมือให้ลูกค้ารวมถึงกันศาสตร์ค่ะอันนี้ก็ไม่ลืมนะคะ ที่จะใส่เพิ่มเข้าไปให้นะคะ แน่นอนราวหลังคาด้านบนค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ชุดแต่งของโอถ้าครบเซตต้องมีราวหลังคาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความสวยงามให้ลูกค้าได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ แต่อาจจะใช้งานจริงในเรื่องของการไปใส่แหลกหลังคาบนหลังคาไม่ได้นะคะ ตัวนี้แต่มาดูนี่ค่ะ นี่เลย ที่สามารถเจาะแล้วก็เพิ่มได้นั่นก็คือนี่ค่ะ roll bar ของฮาเก้นนะคะ นี่เลยโอจัดเป็น roll bar ฮาเก้นให้กับลูกค้าไปค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มีที่จับไว้ยึดของด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นหูจับแล้วก็ที่สำคัญค่ะ สามารถใส่ rack ใส่ของได้ด้วยนะคะ นี่เลย อันนี้ก็ใช้งานของฮาเก้นเช่นเดียวกันค่ะ เป็น rack ใส่ของนะ อันนี้เราก็ยึดกับตัว roll bar ฮาเก้นอย่างแน่นหนาเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถบรรทุกของได้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานจริงได้เลยนะคะ เอาไปใช้บรรทุกของจัดของหรือว่าไปเที่ยวไหนก็ใส่ได้ตามสบายลูกค้าเลยค่ะ ตามใจเลย อันนี้โอจัดให้แล้วนะคะ ในส่วนของกันชนท้ายค่ะ นี่เลย เราก็เป็นของ outlander ค่ะ เพราะว่า outlander จะมีหัวบอลมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็อยากได้แบบที่มันใช้สอยใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ โอก็เลยจัดให้เลยนะคะ มาพร้อมกับห่วงแดงค่ะ2ห่วง แล้วก็มีไฟถอยด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟเขาเรียกอะไรไฟ2ป้ายให้พร้อมเลยนะคะ รุ่นนี้ในส่วนของชุดครอบไฟท้ายค่ะ แล้วก็เป็นเบ้ารองมือปลายดาบตรงนี้นะคะ เราก็จัดให้เป็นสีดำด้านค่ะ รวมถึงสติกเกอร์นะคะ ที่ลามมาถึงด้านหลังแบบนี้นะคะ โอก็จัดให้ได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งโอได้นะคะ โอก็มีสติกเกอร์ให้เลือก แบบเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ โอก็แถมเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงให้อีกเช่นเดิมนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่ลืมนะคะ ลูกค้าโอจัดให้แบบจัดเต็มเลย เดี๋ยวตามมาดูด้านในต่อดีกว่าค่ะ ยังไม่หมดเลยค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ แน่นอนค่ะเซ็ตเบาะหนังนะคะ ลืมไม่ได้เลยนะคะโอก็จัดให้เลยเป็นเบาะหนังนะคะดำเดินด้ายสีแดงนั่นเองจอ Android ขนาด 9 นิ้วค่ะ ลืมไม่ได้เลยนะคะตัวนี้โอก็จัดให้เลยนะคะเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้ว ที่สามารถเล่นหนังดูหนัง YouTube Facebook ได้เลยนะคะ จะขึ้นบนหน้าจอเลย แค่ลูกค้าเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็เล่นได้เลยนะคะ เป็นกล้องถอยจอดในตัวค่ะ แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวรอบคันนะคะ ชุดแต่ง Ranger XL Plus Sport Cab ค่ะ มาพร้อมกับชุดหน้า F-150 นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจดูคลิปโอจบแล้วชอบสไตล์การแต่งของโอนะคะสามารถแคปรูปนะคะทักหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไปให้นะคะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆนะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ